นี้ออกจากนี้ก็จะไปกราบพระพุทธโสธรที่ฉะเชิงเทราเพราะจะกลับเส้นนั้นเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นมหามงคลที่สุดครูบาอาจารย์ไปในรูปไหนก็พูดเป็นคำเดียวกันนะผู้ที่มีธรรมะครองใจนี้พูดเป็นคำเดียวกันว่าเป็นสถานที่ที่ศูนย์รวมของพวกกายทิพย์มากที่สุดนั่นแหละเป็นสถานที่ที่พวกกายทิพย์มาประชุมกันมากที่สุดก็คือวัดพระพุทธโสธร หลวงปู่ไปหลายครั้งนี่แหละจริงเหมือนที่ครูบาอาจารย์พูดจริงตั้งแต่ที่รถเข้าไปสู่อาณาเขตเท่านั้นแหละรถนี่กระเทือนแล้วนั่นพวกเรานี่ขนลุกขนชันแล้วนั่นผู้มีปิติอยู่สามารถที่จะรับทราบกันได้โดยธรรมเข้าข่ายกันได้โดยธรรมยกเว้นผู้ที่มีกิเลสเปรตผีเท่านั้นผู้มีปิติครองใจจึงไม่ทราบว่าจุดนั้นมีพวกกายทิพย์จุดนั้นมีพวกวิญญาณจุดนั้นสมควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือจุดนั้นที่ไม่สมควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยผู้มีปิติครองอยู่ผู้มีบุญมีกุศลครองอยู่ตลอดจะเป็นพละกำลังใหญ่อยู่ตลอดเวลาเวลาบุญรอบกายอยู่ตลอดเมื่อพวกกายทิพย์ผ่านไปผ่านมาหรือพวกจิตวิญญาณมาขอส่วนบุญปิติตัวนี้เป็นพลังบุญจะครอบไปให้เขามีความสุข มีความเอิบอิ่มอาบซาบซ่านรับมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้ากันได้โดยธาตุเข้าใจได้อย่างเพราะพวกกายทิพย์เขามีการอิ่มปิติมีการกินปิติเป็นอาหารมีปิติเป็นภักษาไอ้พวกเรานี่ก็กินอาหารที่เป็นของหยาบแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปิติ ของจิตก็คือการทำจิตภาวนานั่นน่ะถ้าใครทำได้ได้สมาธิขั้นต้นขั้นขณิกสมาธิ ได้สมาธิไปเรื่อยขั้นอุปจารสมาธิ ขั้นอัปปนาลงไปจุดนั้นนั่นแหละที่เรียกว่าจะมีปิติคลองอยู่ตลอดที่เรียกว่าขณิกฌานอุปจารฌานอัปปนาฌานพักอยู่ในอัปปนาฌานจิตก็จะสว่างไสวไม่รับรู้เหมือนกับหลับสนิทนั่นแหละที่เรียกว่าเป็นพลังของจิตเป็นพลังของใจถอนออกมานั่นก็มารับรู้เห็นในอุปจารฌานอุปจารฌานจะสอดรู้สอดเห็นพวกกายที่พวกเทวดาหรือพวกจิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่เข้าไปสงเคราะห์สงหาเขาโดยใช้พลังบุญในอุปจารฌานและขณิกฌานตัวนี้ครอบไปพุ่งทะลุไปทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกให้จิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่เขามีความสุขได้รับอานิสงส์ทั่วหน้ากันให้เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาได้มีความสุขได้รับอานิสงส์ทั่วหน้ากันให้พวกพรหมเขามีความสุขได้อานิสงส์ทั่วหน้ากันเทเมตตาไปถึงนรกทุกขุมพุ่งกระแสจิตเข้าไปในนรกทุกขุม400กว่าขุมมีปีติหรือมีบุญครอบไว้ถ้า วิญญาณดวงไหนสัตว์นรกตนใด ที่เป็นวงศาคณาญาติสมควรที่จะรับปีติรับมหาบุญได้เขาก็สาธุการเทศซองสรรเสริญเหมือนญาติของหลวงปู่จันทาถาวโรคือแม่ของหลวงปู่จันทาถาวโรนั่นแหละเป็นแม่ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่เป็นวิบากกรรมต้องไปตกในนรกในโลกันตนรกเวลาที่ลูกแผ่เมตตาไปด้วยปีติเข้าไปทางกามโลกรูปโลกและอรูปโลกวิญญาณที่เป็นแม่ของหลวงปู่จันทาถาวโรที่เป็นสัตว์นรกอยู่ในโลกันตนรกก็สาธุการได้รับอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มหาบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าใจหรือยังนั่นแหละเป็นอย่างนั้นยกเว้นแม่พระโมคคัลลาแม่โมคคัลลานี่เป็นมิจฉาทิฏฐิโมคคัลลาก็ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพมีจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยแม่ได้เพราะแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิผลสุดท้ายก็ต้องไปจมในนรกและกลับจากนรกก็มาเป็นตัวหนอนชอนชัยอุจจาระปัสสาวะนี่แหละเขาเรียกว่าบุญกุศลไม่ถึงถึงได้ยังไงเพราะจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิจิตไม่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นแหละที่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อจิตที่คลองฌานคลองญาณที่เรียกว่าอัปปนาฌานหรือเรียกว่าอุปจารฌานคณิกฌานหรือจะเข้าไปในฌานสี่แล้วก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้เมื่อมีปิติอยู่ใช่ไหมล่ะปิติตัวนี้เป็นปิติในองค์ฌานเมื่อมีปิติอยู่เขาเรียกว่าผู้ที่ครองฌานครองญาณผู้นี้จะมีบุญมีกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยคงเข้าใจนะวันนี้อยู่ที่ ธรรมสถานสะอาดจิตเป็นสถานที่ที่ทำจิตภาวนาที่ดีที่หนึ่งที่อยู่กลางกรุงผู้ที่มีปิติครองอยู่ผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิก็จะสามารถสงเคราะห์สงหาจิตวิญญาณในปริมณฑลและนอกปริมณฑลได้ด้วยกระแสจิตที่ใกล้ๆตามพละกำลังบุญที่ได้สั่งสมอบรมมานั้นวันนี้เมื่อฉันเสร็จก็จะลาพวกลูกพวกหลานลูกศิษย์ลูกหาทุกคนกลับอีสานต่อไปจึงขออนุโมทนาสาธุการกับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะที่ฟังอยู่ที่ใกล้ที่ไกลและผู้ที่มาใส่บาตรทำบุญอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่27ที่หลวงปู่มาพักที่นี่หรือตั้งแต่วันที่26ที่พักอยู่ที่ถ้ำสาริกาที่เป็นสถานที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตบรรลุพระอนาคาจึงขออนุโมทนาบุญกับลูกทุกคนนะขอให้มหาบุญมหากุศลที่มาทำบุญกับหลวงปู่พร้อมทั้งหมู่คณะเดี๋ยวนี้ก็มีท่านพระมหาบรรจงและก็ท่านพระอาจารย์เตอร์รวมทั้งสามเณรที่อยู่ร่วมด้วยนี้นะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นครูบาอาจารย์ที่สมควรกราบสมควรไหว้น่าเคารพเลื่อมใสมหาบุญมหากุศลนี้พึงกลับไปสู่จิตสู่ใจของพวกเราทุกคนนั่นแหละมหาบุญมหากุศลพึงเป็นกำลังใจพึงเป็นกำลังใหญ่ทำบุญกี่ครั้งก็ตามลึกได้และระลึกได้และระลึกไม่ได้ตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันขอให้รวมเป็นพลังใหญ่ ไปสู่จิตสู่ใจหรือสู่กายสู่วาจาสู่ใจของพวกเราทุกคนให้เป็นพละกำลังใหญ่ปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญสาธุ